ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมน้าชัยไก่เยียเชียงใหม่นะครับ วันนี้มาเจอนั้นในช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube น้าชัยไก่เยีย2นะครับหลังจากช่องเก่า ครั้งก่อนนะครับโดนลบออกจากระบบนะครับ วันนี้ก็จะมาพยายาม ทำคลิปนะครับเพื่อให้ YouTube สนับสนุนให้ผมพบเจอผู้คน ผู้ติดตามเก่าๆนะครับผมแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดทำคลิปเกี่ยวกับ การรักษาไก่เบื้องต้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับช่วงตุลาพฤศจิกานะครับเป็นช่วงที่ หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับอันตรายนะครับ ความจริง เกี่ยวกับไก่นี่มันอันตรายได้แทบทุกฤดูนะครับอย่างช่วงหน้าฝนนี้ก็ ไก่ป่วยไก่ไม่สบายเยอะนะครับ ไก่เป็นหวัดไก่ แต่ถ้าช่วงระหว่างรอยต่อเข้ากับ หน้าฝนเข้าหน้าหนาวเนี่ยมัน ไก่จะป่วยเยอะนะครับป่วยไม่สบาย วันนี้ผมจึงได้นำยาตัวหนึ่งนะครับที่ผมเคยใช้แล้วประทับใจนะครับเพราะว่าจะเอาติดไว้อยู่กับบ้านนะครับใส่ในตู้เย็นไว้เลยเพราะว่าการเจ็บป่วยของไก่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอกับคนนะอาจจะเกิดง่ายกว่านะครับยิ่งเรามีไก่เล็กลูกไก่อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งร่างกายมันยังไม่แข็งแรง ทำให้มันเจ็บป่วยง่ายกว่าปกตินะครับหรือว่าไก่ตัวผู้ไก่ตัวรักไก่โตและพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บางทีเจออากาศช่วงอากาศเปลี่ยนจาก ฝนสู่อากาศเย็นๆหน้าหนาวเนี่ยมันไก่ก็ไม่สบายนะครับแต่ผม ได้ ทดสอบนะครับได้ลองใช้ยาตัวนี้ตามคำบอกเล่าของผู้ที่เขาใช้มาก่อนนะครับผู้ที่เขาใช้มาก่อนเราก็ลองไปทำตามนะความจริงยามีเยอะนะครับราคาถูกราคาแพง แต่ที่มันใช้แล้วมันผมเห็นว่ามันได้ผลจริงแล้วก็ผมอยากจะมาแนะนำต่อนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มีผลประโยชน์กับบริษัทยา ตัวนี้นะครับแต่ผม อยากจะมาบอกเล่าให้กับผู้ติดตามว่าถ้าเรามีอยู่อ่ะมัน save นะ save ไก่ของเราไม่ให้ป่วย เยอะนะครับ อย่างบางทีไก่ถ้าเราไก่ป่วยเนี่ยเราจะคนเลี้ยงไก่นะครับคนเลี้ยงไก่แค่มองอย่างตอนเช้านะมองไปแวบเดียวนะครับเราก็พอจะรู้นะครับว่าตัวไหนมันไม่สบายนะครับอย่างบางทีมันอาการมันจะออกอ่ะมันจะซึมๆนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ชัด ผมใช้ ยาตัวนี้คือ ฉีดก่อนเลยเพื่อป้องกันว่ามันจะเป็นมากเป็นน้อยอย่างน้อยมันช่วยในการ บรรเทาจากเพราะว่าช่วงแรกๆถ้าเรารักษาทันมันจะไม่ป่วยมาก ทำให้โอกาสที่มันจะรอดชีวิตมีเยอะนะครับ อย่างส่วนมากที่ผมฉีดเนี่ย2 เข็ม 3 เข็มเนี่ยอยู่เลยครับ ตัวนี้นะครับยาตัวนี้ผมจะมาแนะนำเลยนะครับ นะครับยาที่ผมว่านั่นก็คือยาตัวนี้นะครับผมลองได้ทดลองใช้นะครับ เอ็กตาชัวนะครับ ยาตัวนี้สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับ ตามท้องตลาดที่ร้านปศุสัตว์นะครับ ก็ ส่วนมากมันจะมีนะครับ ในตัวอำเภอใน ร้านใหญ่ๆพอจะมีหาง่ายนะครับมันจะมี2ขนาดผมเคยทดสอบครั้งแรกผม ใช้ขนาดที่ขวดละ80 บาทขวดเล็กอะครับขวดเล็กเอามาลองรักษาไก่ มันหายจริงนะครับไก่จากที่ดูซึมๆเราฉีดไอ้ตัวนี้เข้าไป เข็มวันละเข็มสองครั้ง3 ครั้งอาการมันดีครับทำให้ไก่ ฟื้นขึ้นมาฟื้นตัวเร็วนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะครอบจักรวาลรักษาได้ทุกอย่างนะครับคือถ้าไก่ป่วยนะผมว่าตัวนี้เพราะว่าสรรพคุณเขาก็บอกไว้ว่า รักษาโรคหวัดต่างๆนะครับโรคหวัดต่างๆเกี่ยวกับ โรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจหวัดเรื้อรังหวัดหน้าบวมคอดังขี้ขาวขี้เขียว อหิวาถือว่าครอบคลุมกันนะครับ ตัวยาออกฤทธิ์ได้ผลเร็วผมเชื่อนะครับเพราะว่า ความจริงมันก็ไม่แพงมากนะครับขวดเล็ก80 บาทขวด ผมซื้อขวดใหญ่มาดีกว่าเพราะว่าไก่บางทีมันมีเยอะนะครับแล้วก็ ถ้าขวดเล็กมันคิดไปคิดมา ขวดใหญ่จะคุ้มกว่านะเพราะว่าเราต้องใช้ตลอดด้วย300 กว่าบาท350เราต้องไปถ้ามันมีหลายร้านให้ตัวเลือกให้เราไปเช็คนะก็ลองเช็คดูเพราะว่าอีกร้านหนึ่งที่ผมเคยไปซื้อร้านใหญ่ขาย380อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละร้านว่าเขาจะขายเท่าไหร่แต่ร้านนี้ผมไม่เคยไปซื้อ350ต่างกัน30 บาทไปไกลอีกนิดนึงแต่ มันก็คุ้มนะครับ350 บาท save ช่วย save ไก่หลายๆดีๆหลายๆตัวไว้นะครับ คุ้มค่าแนะนำเลยครับเอ็กตาชัว นี่ไม่ได้โฆษณานะครับเอามาบอกกล่าวเฉยๆมันจะเป็น ผมยัง เป็นขวดน้ำแบบนี้ฮะ นี่ผมเพิ่งซื้อมาได้สัก ใช้ไม่กี่ครั้งเองนะครับเป็นน้ำสีใสๆครับ เป็นรูปไก่นี่ผมยังไม่ได้แกะเอาพลาสติกออกเลย ไม่แกะแล้วนะครับลองไปหาซื้อมาใช้ครับรับรอง ช่วย เยอะๆนะครับถ้าจะเลี้ยงไก่รักเลี้ยงไก่นะครับเพราะว่าการเจ็บป่วยของไก่นี่เกิดขึ้นได้เสมอครับ จากใจเลยครับน้าชัยไก่เยียเชียงใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ